ลูกขอต้อนรับพระองค์ พระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของลูก ลูกขอยอมรับว่า ลูกเคยทำผิด ลูกเคยทำบาป และวันนี้ ลูกได้ยินเรื่องราวความรัก ของพระเยซู ที่มาตายบนกางเขน เพื่อไถ่บาปลูก ลูกขอต้อนรับพระองค์ เข้ามาเป็นพระเจ้าของลูก ขอพระองค์ช่วยลูก ให้ไปถึงความฝัน ขอพระองค์ช่วยลูก ในทุกๆด้าน ลูกอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สำหรับคนที่ ได้อธิษฐานต้อนรับพระเยซูนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์คำพันธ์นะครับอธิษฐานอวยพร
ลูกขอบคุณพระองค์ สำหรับตลอดทั้งวัน ที่พระเจ้าทรงเปิดหัวใจกับน้องๆทุกคน ที่ยอมรับพระองค์ผู้เป็นเจ้าเข้าอยู่ในชีวิตของเขา พระองค์เจ้าข้าและลูกเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่พระเจ้าจะให้เกิดผลมากมาย พระองค์เจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์ ลูกไม่ทราบว่าสิ่งใดที่เขาจะรับเชื่อ แต่ลูกรู้ว่าพระเจ้าทรงมีวัตถุประสงค์สำหรับชีวิตของเขา ขอพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตน้องๆทุกคนที่ได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ให้มีพระพรที่มาจากพระองค์ขอพระเจ้าทรงปกป้องเขาดูแลเขาติดตามเขาพระองค์เจ้าค่ะด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงห้อมล้อมชีวิตของเขาไว้พระองค์เจ้าค่ะและขอการเกิดผลอยู่ในชีวิตของเขาไปถึงครอบครัวของเขาญาติพี่น้องของเขาและคนรอบข้างที่จะมีพระพรที่มาจากพระองค์เจ้าลูกขอมอบน้องๆเหล่านี้ที่ต้อนรับพระองค์ไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน